สองสาม
เดี๋ยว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 
To you
แฮบ
เอายัง
อะไรค่ะ
ถ่ายวิดีโอ
แฮบ
Happy birthday to
แฮบ
คือเอาวันวันนับไป
you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday
To you
โอ้สามัคคี
เย่
เอ้ยขอเป่าสิ
Happy birthday
เอา
ขอเป่าสิจะเป่าหนูจะเป่าหนูจะเป่า
ไม่ ปากสลอยหลีเลย
อ่าจุดสามครั้ง
พุ่งรอบเดียวพุ่งรอบเดียว
จุดสาม จุดอีกสามครั้งค่ะ
เอ้ยอะไรอีก Happy birthday ดู
เอา
ภูผา
หนูจะเป่าอ่ะ
อ่า
อ่ะ Happy birthday to
Happy birthday to you
แม่อยากเป่าอ่ะ
สามครั้ง
Happy birthday to you อย่าตีน
เออ
ทำไมต้องพ่นน้ำมนต์ด้วย
อยากได้เชอรี่
ขายเห่า
หยุด
ได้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 ไปยิงก่อน
เดี๋ยวหยุด เต้าถอยมา
นี่ฉัน
เอาแบ่งสามส่วนให้ป้าแบ่ง
หยุด โอ้
อุ้ยรำคาญ
ย มันเลอะแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
รำคาญ
เอ้า
แต่เอ๊ะ
น้องไม่ได้เป่าด้วยเลย
เงินไหล
เอ๊ะต้นแก้ว
ไหลไปนอนนี่นี่
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
จะจะ
นี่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 งุนงิดงุนงิดงุนงิดอย่ามาทำ
แบ่งครึ่งคนละสาม
เอ้า
คนละ
โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดสองคำรูเรื่องเลย
เพชร เพชรนี่มา
แสบลิ้นเลย
ตามมากิน
ขอขอ
โอ้แบ่งเชอรี่
ไม่เยอะของ
แห้งทะเลสดน้ำมันห่อนเนี่ยโอ้ยแห้งคักลวกลิ้น
ขอด้วย อ๋อ
แบ่งเชอรี่นี่เขาเรียกแบ่งเชอรี่
ป่าชอบพูดให้ทะเลาะกัน
ขอดู
ได้เท่ากัน
ไม่เอาไม่ถือลูกเดี๋ยวหก
ป้าแบ่งให้เท่ากันสามส่วนบไหวเด้อไปเซเว่นเซนเชอรี่หน่วยหนึ่งจะบาทเดี๋ยวนี้
ป้อน จับหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
อืมมีช้อนอีกไหมอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ช้อน
ไม่มีครับ
ไม่
ป้าจะกินส้มตำแล้วพากันไปดูการ์ตูน
วันวันวันเกิดป้าวันที่เก้าอะไรนะ
ช็อกโกแลตอ่ะหนู
กรกฎา
เก้ากรกฎ
ยังพิน
ก็ลกก
า
พรุ่งนี้
หนูยัง
ระดามา
วันเกิด
พินคอเห็นเจอรี่ยังไม่ได้เลย
ครบ
พรุ่งนี้
ขอกินนะ
อายุครบเบญจเพสเมื่อสิบปีที่แล้ว
กี่รอบแล้วสามรอบแล้ว
ครบเบญจเพสเมื่อสิบปีที่แล้ว
<laughs> สามรอบแล้ว
ไอ้นั่น มือมันเกิดทวด ใส่บาตรให้ทวดเด้อป่า
อย่าพูดอีสานครับกำลังออก YouTube อยู่
อย่ามาแตงอย่ามาแตง
อะอะไรเกาะ
อย่ามาแต่ง
<laughs> อะไรเกาะ
กูนี่ไม่ได้ขายเลย
หนูจะกิน
โอ้ยจะว่าไปออก YouTube เถอะเว้ย
ต้นข้าว
พอ YouTube
จะกินช็อกโกแลตนะ
พอแล้ว
อะไรลูก
วันเกิดเจ๊ก็มีวันเกิดเจ๊ต้นแล้วก็วันเกิดเจ๊ต้า
ต้นข้าวกินนมไหม
แต่เอ๊ะ
ต้นข้าวมากินนมเร็ว
เอ๊ะ
เห็นกันแล้ว